ครับ
ครับผมนายบวรทัศน์ เอี่ยมสะอาด ประธาน
ดังหน่อยครับ
สวนยางพาราบัวเชษจำกัด อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ เกี่ยวกับเรื่องโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง เป็นโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ระดับหนึ่งแต่ว่า ในขณะเดียวกันนั้น มีปัญหาอุปสรรคอีกมากมายกับเกษตรกร อันดับแรกก็คือเรื่องการโอนเงินนะครับ ของโครงการนี้ล่าช้าเป็นอย่างมากทำให้สถาบันเกษตรกรที่รับผิดชอบและเข้าร่วมโครงการนี้มีปัญหาอุปสรรคนะครับ ในการที่จะจ่ายเงินให้กับสมาชิกโดยเฉพาะองค์กรที่รวบรวมยางแล้วนำมาขายให้โครงการนะครับส่วน ในสถาบันเกษตรกรที่มีเงินมาลงทุนก็จะมีปัญหาการเงินหมุนเวียนนะครับ ขาดเงินหมุนเวียนเพราะว่าการโอนเงินล่าช้า และอีกปัญหาอีก จุดหนึ่งก็คือ จุดที่รับยางพารานะครับจุดที่รับยางก้อน ซึ่งในเขต 5 นั้น มีทั้งหมด 10 จังหวัดแต่มีจุดรับยาง ในขณะนี้เหลือเพียงจุดเดียวคือที่รับเบอร์แลนด์ ตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาในการส่งมอบยางนะครับอย่างมากต้องรอคิว สถาบันเกษตรกรต้อง เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างมากครับและก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ การ ตีเปอร์เซ็นต์ยางนะครับซึ่งต่ำกว่าปกติ ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ ได้นำปัญหานี้ไป แก้ไขปรับปรุงโดยเฉพาะเรื่องเงินถ้าจะนำวิธีการนะครับหรือแนวทางในการจำนำข้าวมาใช้ก็จะเป็นการดีนะครับ เมื่อรับใบชั่งยางแล้วก็ให้มาขึ้นเงินที่ธกส.ได้เลยเหมือนข้าว จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุด ที่ช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรและเป็นการย่นระยะเวลาในการโอนเงินให้เร็วขึ้นได้ครับก็ขอฝาก จุดแก้ไขเพิ่มเติมตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเอกสาร ขอให้คณะอนุกรรมการถ้าเป็นไปได้ ในเขต 5 นี้ประชุมร่วมกันทุกจังหวัด แล้วกำหนดเอกสารให้ชัดเจนพร้อมกัน จะได้ไม่เป็นปัญหากับ องค์กรเกษตรกรที่นำยางมาส่ง ใน จุดรับยาง ปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องเอกสาร มีปัญหาเป็นอย่างมาก การส่งมอบยางแต่ละครั้งจะเปลี่ยนแปลงเอกสารไปเรื่อยๆมีเอกสารเพิ่มเติมมาเรื่อย เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้ จึงทำให้เกิด การล่าช้าในการส่งมอบยางเกิดการลัดคิวแซงคิวกันขึ้นมาทำให้ มีปัญหา ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกับองค์กรที่นำยางไปส่งตรงนี้เป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ